สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการคว้านเฟืองเบอร์ 60 15 ฟันแบบมีดุมนะครับของทาง Best Conveyor Center นะครับ ก็จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ ของเรานะครับใช้วิธีการคว้านรูทำร่องลิ่มเนี่ยโดยใช้เครื่อง Wire Cut เลยนะครับ ซึ่ง มันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังคว้านเฟืองอยู่โดยที่เรานะครับป้อนโปรแกรม ผ่านหน้าจอไปตรงนี้นะครับ ป้อนค่าลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นเฟืองขนาดรูเพลา35 มิลร่องลิ่ม8 มิลนะครับ ความสูงทั้งตัวตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถึงฐานตรงนี้39 มิลนะครับ แล้วก็ป้อนโปรแกรมตัวนี้เนี่ย process ไปประมาณ39 นาทีละ39% 40% แล้วนะครับซึ่งงานคว้านรูร่องลิ่มตัวนี้นะครับใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ40 นาทีนะครับ แต่เรื่องความแม่นยำเนี่ยครับรับรองไม่ต้องกลัวเลยนะครับ วิ่งมาตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะแม่นมากนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ นะครับคว้านเฟืองโซ่แบบมีดุมนะครับเบอร์60 15 ฟันนะครับตอนนี้ทำคว้านรูร่องลิ่มอย่างเดียวนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ระยะรูเนี่ยแม่นกว่าแล้วก็ระยะ เป๊ะกว่านะครับไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรครับวันนี้ก็จบการนำเสนอการคว้านรูล่องลิ่มนะครับของทางเราโดยใช้เครื่อง Wire Cut นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ